ยินดีต้อนรับสู่ MVP Auto จุดหมายปลายทางของคนรักรถยนต์ที่เรานำเสนอรีวิวเชิงลึกอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์ในอนาคตและนวัตกรรมยานยนต์ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงยานยนต์ระดับตำนานที่ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่หมดจดนี่คือ 2025 HummerEV 4x4 ยานยนต์ที่ไม่ใช่แค่การรำลึกถึงอดีต แต่คือภาพสะท้อนของอนาคตแห่งการขับขี่แบบออฟโรดด้วยพลังไฟฟ้าอย่างแท้จริง ชื่อ Hummer เป็นที่รู้จักในเรื่องของพลังความแข็งแกร่งแบบทหารและดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครบนถนน แต่ 2025 HummerEV กลับยกระดับทุกอย่างขึ้นไปอีกขั้นโดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้าที่เปลี่ยนทุกนิยามของคำว่า ทรงพลัง ไปโดยสิ้นเชิง มาเริ่มจากดีไซน์กันก่อน 2025 HummerEV 4x4 ยังคงเอกลักษณ์ทรงกล่องสุดแข็งแกร่ง เส้นสายเฉียบคมและบึกบึนต่างจากรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นที่มักเน้นความโค้งมนและอากาศพลศาสตร์ หน้ารถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าส่องสว่างพร้อมคำว่า HUMMER ตัวโตและไฟหน้าเลดสุดล้ำที่ให้ทั้งความสวยงามและความปลอดภัย รูปทรงตัวถังที่เต็มไปด้วยความดุดันได้รับการออกแบบอย่างมีเป้าหมาย ทุกสันทุกมุมมีหน้าที่ทางด้านฟังก์ชันและความรู้สึก ทุกรายละเอียดบ่งบอกถึงความพร้อมลุย ตัวรถรุ่นปี 2025 ยังมาพร้อมล้อดีไซน์ใหม่ซุ้มล้อที่กว้างขึ้นเพิ่มความแข็งแกร่งและไฟท้ายเลดแนวตั้งที่โดดเด่นมีล้ออะไหล่ติดอยู่ท้ายรถอย่างบึกบึน เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในห้องบัญชาการแห่งอนาคต หน้าจอกลางขนาด 13.4 นิ้ว และหน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วให้ภาพที่คมชัดสุดๆ ด้วยพลังจาก Unreal Engine เทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในวิดีโอเกมระดับ Triple A เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังพรีเมียมดีไซน์รองรับการใช้งานแบบสมบุกสมบัน พร้อมการเย็บเสริมพิเศษหลังคา Infinity Roof ที่ถอดแผ่นโปร่งแสงได้ทั้ง 4 แผ่นให้ความรู้สึกโล่งและใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น ทุกองค์ประกอบออกแบบมาเพื่อการผจญภัย แต่สิ่งที่ทำให้ HummerEV 4x4 โดดเด่นที่สุดคือสิ่งที่อยู่ใต้ฝากระโปรง ด้วยแพลตฟอร์มแบตเตอรี่ Ultium จาก GM ให้กำลังสูงสุดถึง 830 แรงม้า และแรงบิดถึง 11,500 ปอนด์ฟุต ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจและเหนือกว่ารถยนต์ซูเปอร์คาร์หลายรุ่น สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 3.5 วินาทีเท่านั้น แบตเตอรี่สามารถวิ่งได้ไกลถึง 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ขึ้นอยู่กับรุ่นและเส้นทาง และรองรับการชาร์จเร็ว DC สูงสุด 350 กิโลวัตต์ ทำให้สามารถชาร์จเพิ่มได้ประมาณ 160 กิโลเมตร ภายใน 10 นาทีเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชอบการเดินทางไกล สำหรับสายลุย 2025 HummerEV 4x4 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยความสามารถทางออฟโรดระดับสูง ไม่ว่าจะเป็น ระบบ Crab Walk ที่ให้รถเคลื่อนตัวเฉียงเพื่อเลี้ยวในที่แคบ ระบบช่วงล่างปรับระดับอัตโนมัติ พร้อมโหมด X-Track ที่ยกตัวรถขึ้นได้อีก 6 นิ้ว เกราะป้องกันใต้ท้องรถและกล้อง Ultravision แสดงภาพแบบเรียลไทม์ใต้ท้องรถ ระบบกระจายแรงบิดอัจฉริยะเพิ่มการยึดเกาะในทุกพื้นผิว ยาง Goodyear Wrangler Territory M ที่ขนาด 35 นิ้ว และสามารถอัปเกรดเป็น 37 นิ้วได้โดยไม่ต้องดัดแปลง ทุกองค์ประกอบถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ Hummer เป็นราชาแห่งทางลุยไม่ว่าคุณจะเจอกับโขดหินทะเลทรายหิมะหรือโคลน ในด้านความปลอดภัย Hummer EV 4x4 ก็ใส่ใจเช่นกันมาพร้อม ระบบ Super Cruise ขับขี่อัตโนมัติแบบแฮนด์ฟรีพร้อมการเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ กล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมภาพจากใต้ท้องรถ ระบบเตือนคนเดินด้านหลังและกระจกมองหลังแบบดิจิทัล ในห้องโดยสารยังมาพร้อมกับ Wi-Fi Hotspot Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ช่อง USB-C หลายตำแหน่ง ระบบชาร์จไร้สายและเครื่องเสียง Bose 14 ลำโพงพร้อมลำโพงในพนักพิงศีรษะให้ประสบการณ์เสียงรอบด L